Lady Jacket กินอีกอะ
รู้นะว่าสวยตรงนั้น
<laughs>
ยังรออยู่นิดนึง ลองชาร์จอะไรมาใส่ไว้ก่อนก็ได้ครับ
ตามมาแล้วยัง ตามมากันแล้วยัง อุ้ยเหมือนบูนวมเลยอันเนี้ย อันนี้บูนวมแน่ๆเลย อุ้ยอันนี้สวยจังเลยอ่ะ อุ้ยแม่มันสวยมาก น่าซื้อไปแจกมากเลยนะ โอ้ย อ่ะ กันหนาวผู้หญิงนะคะลูกค้า อุ้ยนี่สวยจังเลยอ่ะ ขอลองใส่หน่อยได้ไหม ขอลองใส่หน่อยนะคะพี่ขา อยากไปเที่ยวเชียงไฮ้ เชียงไฮ้หนาวไหม ใกล้ไปปะ มันมีตัวบางด้วยนะ
อืมมีบางบน
ลูกค้าตัวนี้มีตัวบางด้วยนะคะ เป็นหนาปนบางนะ เป็นหนาปนบางนะ มีทั้งกันหนาวแล้วก็แบบใส่กันแดดกันลมนะคะ ได้นะคะ นี่ ใส่เป็นแฟชั่นก็ได้นะคะ เอช แอนด์ เอ็ม นี่อันนี้ เอช แอนด์ เอ็ม อุ๊ย อันนี้เหมาะกับช่วงนี้มากเลยสีดำคุณแม่ มันเหมาะกับประเทศบ้านเรามาก เพราะประเทศเรามัน
อืมการ์ตูน
ไม่หนาว มันไม่หนาวนะคะ มันหนาวนิดนึง อ่า นี่เป็นกันหนาว กันหนาว นี่ อันนี้เป็นผ้าคล้ายๆหมูนวมนะ อันแบบนี้ มีฮูดด้วย สภาพดีนะ
อืม
ซิปดีด้วย อุ้ยอันนั้นสวย มีตัวทำราคาหลักร้อยได้นี่
โอนาวี
อันนี้ก็สวย
ฮูด
อุ้ยอันนี้สวยจังเลยอ่ะ อันนี้แบรนด์อะไรเนาะ อุ้ยนี่สวยจังเลยอ่ะ คุณแม่ คุณแม่นี่สวยมาก นี่ ผ้าแววมาก ผ้าแววแววเลย
เอิร์ธ เอิร์ธดีเทลแอร์ฟอร์ด
ผู้ชายก็ใส่ได้นะ ลูกค้าบางตัว นี่ ลูกค้าไปขึ้นราวตัวละร้อยได้เลยนะเนี่ย อุ้ยสวยจัง
ที่ ที่ติกะค่ะ
อ๋อ น้องอูฐเหรอ ติติกากะนะคะ อุ้ยอันนี้เหมือนสายแคมป์เลย อันนี้เหมือนสายแคมปิ้งเลยคุณแม่ นี่ มีกระเป๋าข้างหน้าด้วย สวยมาก มันสายแคมปิ้งเลย ราคาเท่าไหร่คะ ลืมไปแล้วนะ ลืมอีกแล้วเนี่ย พาราเท่าไหร่คะ อุ้ย Uniqlo Uniqlo ค่ะคุณแม่ค่ะ สวยมาก จริงปะเนี่ย พูดจริงพูดเล่นเนี่ยพันสอง ส่งฟรีค่าส่งก็สามร้อยแล้วนะ เหลือเก้าร้อยนะ ส่งฟรี
อืมสวย
ส่งฟรี ค่าส่งเราจ่ายสามร้อย เท่ากับว่ากระสอบนี้เก้าร้อยนะคะ ถูกเกิน ยังไม่ได้นับเลยนะคะพี่ค่ะ เดี๋ยวแม่ค้าจะนับให้ตอนโชว์สิทธิ์นะ หนึ่งพันสองร้อยบาทจัดส่งฟรีนะคะ โอ้โห ถูกมาก คุณแม่ค่ะ มันถูกมากเลยนะคะ น่าจะไม่มีงานงานแบบงานเสียเสียนะ โคซ่า อุ้ยนี่สีดำ สีดำเหมาะกับช่วงนี้เลยลูกค้าจ๋า เป็นงานญี่ปุ่นนะคะ อุ้ยสวยมากเลย อันนี้เพิ่งมาใหม่ แต่จะมีงานผู้ชายด้วยนะคะที่รัก ที่รักเอาไปเลย ถูกมาก หนึ่งพันสองร้อย บาทจะส่งฟรีทั่วประเทศ ถ้าที่รักอยู่ภาคเหนือภาคอีสานแม่ค้าก็จ่าย สี่ร้อย บาท เอ้ย เกินนะ เกินนะแม่ น่าจะเกิน สี่ร้อย นะแม่ สวยสวย มันมีทั้งหนาทั้งบางปนกันนะคะ คุณแม่ค่ะ นี่ อุ้ยนี่เหมือนสายแคมปิ้งเลยอะ
อืมมีลูกฟูกด้วย
ที่รักมันไม่ได้หนามากนะคะ มันใส่ได้ประเทศเราอะ แต่ว่าเพื่อพวกแจ็คเก็ตเนี่ยมันก็มีซิปต้องซ่อมบ้างเป็นเรื่องธรรมชาตินะคะ พี่ค่ะ ใครจะเอารีวิวทักมาได้เลย ว้าย ทักมาได้เลยนะคะ หนึ่งพันสองร้อย บาท แต่ส่งฟรีนะคะ นี่งานสะอาดซิปดีนะคะ
คอตตอน
ถูกมากเลย เดี๋ยวจำนวนตัวเดี๋ยวจะนับให้อีกครั้งนะคะ สวยมาก งานสะอาด พี่สามารถเอาไปขึ้นราวได้เลยนะคะ ไม่ต้องซัก แต่ถ้าซักอีกหนึ่งรอบแล้วก็รีดก็จะสวย คือว้ายสีเขียว ฟิลคอเหรอ อุ๊ย อันนี้แคมปิ้งมากเลยนะ เอาดีๆนะแม่ อันนี้เป็นสายแคมปิ้งมาก ช่วงนี้สายแคมปิ้งเขากำลังฮิตกัน สีเขียวสายแคมปิ้งนะแม่อันนี้ นี่ซิปดีด้วย กระเป๋าข้างหน้าแบบ เยอะมาก สวยจัง ซิปดีด้วย
สีดำ
วินี้บูนวมนะ บูนวม วินี้ผู้ชายก็ใส่ได้ตัวนี้ บูนวมนะคะ สวย ลูกค้า หนึ่งพันสองร้อย บาทนะคะ ถูกมากเลยนะคะ ลูกค้าจ๋า ถูกกว่านี้ไม่มีอีกแล้วจ้า อันนี้ไม่ใช่งาน ยู เอส นะ งานญี่ปุ่นนะคะ
ใส่แคม
อุ้ยนั้นสวยจังใส่แคมปิ้งจริง ใส่แคมปิ้งของแท้ สองไอ้พันสองลูกค้าถูกมาก งานญี่ปุ่นด้วย ไปหาจากที่ไหนได้ราคานี้ ถ้าเป็นร้อยโลก็ประมาณสองพันกว่าบาท สองพันสี่ก็ยังถูกอยู่นะ ถูกกว่านี้ก็แจกฟรีแล้วแหละลูกค้า อุ้ยสีเขียวเต็มเลยตรงนี้ อุ้ยสีเขียวเต็มเลยตรงนี้ นี่ ถูกกว่านี้คงแจกฟรีแล้วแหละลูกค้าค่ะ พันสองส่งฟรี นี่สีเขียวอีกแล้ว
สูตร งานช่วงนี้เลยนะ
สีดำก็มีให้ไปขายนะเนี่ย สีดำช่วงนี้กำลังมาแรงนะคะ นี่ สีดำก็มีให้คัดนะคะ ลูกค้า ลูกค้าเป็นงานญี่ปุ่นนะ เพิ่งมาใหม่ ถ้าใครจะซื้อยกก้อน คุณพี่จะได้ไปแบบไม่มีป้ายก่อนนะคะ ถ้าใครอยากไปลุ้นเองนะคะ ขออนุญาตขายแบบไม่สะดวกแจ้งป้ายเหมือนเดิมนะคะ โอเคนะ นี่ เยอะอยู่นะเนี่ย ทำไปเล่นไป ยังไม่หมดเลย แต่ว่าเอาคุ้มๆเลยนะคะ กระสอบรีวิวนะคะ คุณพี่ค่ะ พี่ภาวินีนะคะ อุ้ยขอบพระคุณค่ะ อุ้ยมันคุ้มมากเลยพี่สาว จริงๆ มาสะอาดทุกตัวเลยเนี่ย น้องโชว์ให้ดูทุกตัวเลยนะคะ สวยมากเลยอันเนี้ย กองเบอร์เริ่มอยู่นะ พี่ภาวินีรับนะคะ หนึ่งพันสองร้อยบาท จะส่งฟรีค่ะ <laughs> ถูก ถูกจนแบบ ฮะ อุ้ยอันนี้บูนวมอีกแล้วคุณแม่ ถูกจนแบบแม่ค้าตกใจ อุ้ยนี่บูนวม สวยจัง สวยจังเลยอันเนี้ย อุ้ยสวยจัง ผ้าหอมมากเลยอ่ะ นี่ ถ้าเอาไปซักรีดหนึ่งรอบจะสวยเลยอันเนี้ย น้องจะย้ำนิดนึงนะคะ น้องจะย้ำนิดนึง มีสีดำให้คัดด้วยนะ นี่ใส่ขี่มอเตอร์ไซค์ได้นะเนี่ยเนี้ย เท่ๆ อ่ะ ประมาณนี้นะคะ ไม่มีเปื้อนเลย สะอาดมาก ไม่มีเปื้อนเลยพี่ขาสะอาดมาก เป็นงานญี่ปุ่นนะ ถ้าใครเล่นงานญี่ปุ่นอยู่ก็จะรู้นะ เวลาเปิดออกมามันจะไม่เหมือนกันกับ ยู เอส นะคะ เป็นอันนี้เป็นงานเพิ่งมาใหม่นะลูกค้า เราเพิ่งเอามาทดสอบใหม่ๆเลย ราคาแบบ ราคาแบบถูกมาก อันนี้ราคาเทสนะ อันนี้ราคา test นะคะพี่ขาโรงงานให้มา test นะคะ ใครอยากเอาไปลุ้นเองทักได้เลยนะคะหนึ่งพันสองร้อยบาท จริงดิ ไม่มีพันห้าพันแปดพันเก้าอะไรแบบนี้ไม่ใช่ใช่ไหมพันสองจริงใช่ไหม <laughs> ราคา test นะคะนี่ละถูกมาก โอเค สะอาดมากแต่ว่ามันจะยับนิดนึง ถ้าไม่ยับน้องจะสวยเลย พี่ทักเพจหลักได้เลยนะคะ ลูกค้าเก่านะคะ ลูกค้าเก่าพี่ทักเพจหลักได้เลยนะ ขอบพระคุณมากเลยนะคะ เดี๋ยว พี่โอนแล้วเดี๋ยวแม่ค้าจะส่งให้เลยนะคะ โอเค เดี๋ยวจะถ่ายภาพนิ่งนิดนึง อุ้ยสวยจังอันนี้ ซาร่าด้วยจ้า โอเคนะคะ